ครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆ ครับ เนื้อเกสร นี่ครับ ครีบปิ้น ครีบปิ้นนะครับ ข้างหลัง เส้นคมชัดครับ นิ้วมือนิ้วเท้า เปิดอยู่ที่ 1,800 นะครับ 1,800 นะครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ สวยครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ นี่ครับ ราคา 1,800 ครับพี่ อยู่ชลบุรี อำเภอเมืองนะครับ มาดูพระก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะ ปี 23 นะครับ เนื้อเกสร นี่ครับ คมชัดลึก สะดือลึกครับ เส้นนิ้วเท้านิ้วมือลึก เส้นหูใบหู คมชัดครับ สวัสดีครับ